ทีอะคนเราไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น เธอไม่อยากเป็นอยู่อะเป็นจอย เพราะจอยไม่ชอบแสดงความอ่อนแอใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้พูดเหมือนเออบางที บางคนนะไม่อยากแสดงแต่จริงๆแล้วเหมือนอายอายที่จะพูดแบบเพราะตัวเองอายที่จะแสดงออกนะคะ ต่อมา
เพราะฉะนั้นการอยู่คนเดียวเพื่อคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา
อ่าฮะต่อ
มันอาจจะเป็นหนทางที่ทำให้ทำใจยอมรับได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะและอันนี้เป็นคำบอกเล่าแต่การที่เราบอกท่านผู้ชมเราบอกกับตัวเองด้วยเหมือนซ้ำเติมตัวเองอ่ะการที่เราได้อยู่คนเดียวทบทวนอะไร
พอคุณป้าออกก็เข้าคุณย่าจำปากไปก่อน
เหมือนบอกตัวเองด้วยนะคะลองอีกทีหนึ่ง
ผู้คนเอ่อผู้คนผู้คนที่เข้ามาเตือนในวันนั้นตะโกนบอกไปว่าให้สู้
อ่าถ้าหนูยังจำไม่ได้ถือก่อน ครับผมแป๊บหนึ่ง
ๆ
อันนี้หนูมีกี่วิ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบนะคะพร้อมและเริ่มค่ะ
เวลาที่จอยผิดหวังเสียใจกับอะไรสักอย่างหนึ่ง จอยก็มักจะชอบอยู่คนเดียว เพราะว่าบางทีคนเราเนี่ยก็ ไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น แล้วก็ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่คนเดียวเพื่อคิดแล้วก็ทบทวนเรื่องที่ผ่านมา บางทีมันก็อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้เราได้ทำใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก่อน ตอนนี้หนูมีแล้วก็เออก็อ่ะอ่ะเยอะอ่ะไอ้คำ ต้นทุกประโยคมันมีแล้วก็อะไรก็มันเลยดู มัน
ใจต้อง fix fix
fix เลยหนูต้องเป๊ะเลยนะการที่
fix เลย แล้วไม่ต้องรีบ
ใช่ ช่างมันจะยี่สิบวิจะสี่สิบวิช่างมันตอนนี้ตอนนี้อ่าการที่เราได้อยู่คนเดียว อ่าจอยจอยลองคิดเหมือนจอยอยู่คนเดียวในห้องแล้วพูดกับตัวเอง การที่เราได้อยู่คนเดียวบางทีเราก็ได้ทบทวนอะไรบางอย่าง เพื่อที่เราจะทำใจง่ายขึ้น เพราะตอนนี้จอยก็เออก็ก็เออแล้วทำอย่างนี้ก็แล้วก็เออเออมันสะดุดอ่ะมันสะดุดมากซึ่งซึ่งประโยชน์อันนี้ของจอยมันค่อนข้างมันค่อนข้างลึกซึ้งมันค่อนข้าง
เหมือนนึกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช
ซึ้งนิด่นึงแต่ตอนเออไม่ต้องรีบแล้วก็ตอนนี้หนูไปทำการบ้านมาเอาให้เป๊ะอ่ะพูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวนำเข้าเพลงเลย
ไม่ต้องรีบ
ค่ะ
เท่าที่หนูพูดได้ เดี๋ยวหนูไปทำไปพูดให้มันเป๊ะกว่านี้เพราะถ้าหนูพูดอย่างนี้นะ มันไม่มันไม่รู้สึกอะและเสียดายคำพูดนะคะอ่ะเริ่มไปไม่ต้องนำ
เวลาที่จอยผิดหวังเสียใจกับอะไรสักเรื่องหนึ่ง จอยก็มักจะชอบอยู่คนเดียว เพราะว่าบางทีการที่ เราได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวมันก็เหมือนเป็นการที่เอาใหม่ดีกว่า
ครับเอาใหม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ลืม
ค่ะ
ค่ะเวลาที่จะผิดหวังเสียใจกับอะไรสักอย่างหนึ่ง จะมักจะชอบอยู่คนเดียว บางทีการที่เราอยู่คนเดียว บางทีการที่คนเรา เอ้ยไม่ใช่
อันนี้
บางทีคนเราก็
บางทีการที่เราได้อยู่คนเดียวหนูอย่าลืมหนูสอนตัวเองด้วยนะ ไม่ได้สอนแค่คนอื่นนะ บางที การที่เรา ได้อยู่คนเดียว ช้าๆนิดหนึ่งฮะไปค่ะ